กรณีที่นายนิรินาถเทียนวรโชควัย 50 ปีที่ซื้อต้นกล้วยด่างในราคา 10 ล้านบาทแล้วลงรูปเอาเงินสดไปซื้อจ่ายกันสดๆในโซเชียลมีเดีย จนมีชาวเน็ตออกมาแสดงความเห็นว่าแพงเวอร์ไปหรือไม่ปั่นราคาสร้างกระแสกันหรือเปล่าแต่ทางนายนิรินาถบอกว่ากล้วยด่างต้นนี้เป็นพันธุ์แดงอินโดมีความพิเศษตรงที่ใบด่าง3ลายในต้นเดียวสามารถทำกำไรได้อีกในอนาคตสามารถขายต่อได้หน่อละ2ล้านบาทซึ่งตอนนี้ก็มีคนจองแล้ว2ล้านบาท จากนั้นก็ลามมาถึงการตั้งคำถามของกระแสนิยมเล่นบอนสีที่ถูกปั่นราคาขึ้นไปหลักแสนหลักล้านบาทเช่นกันจนมีการแชร์บทความของทนายแต๊กเตือนไว้ให้คิดที่ยกตัวอย่างของการปั่นราคาแบบแชร์ลูกโซ่ นาย A กับนาย B ลงทุนกันค้าขายสินค้าของใหม่หายากจึงเลือกเอากล้วยด่างเป็นสินค้าทั้งสองวางแผนการตลาดดังนี้ A กับ B หาเงินสดๆมา10ล้านให้ A เอามาแกล้งซื้อกล้วยด่างของ B จำนวน10ล้านบาทตกเย็นคืนเงินแก่เจ้าของไป ต่อมา A ขายหน่อกล้วยด่างที่จัดเตรียมไว้แก่เหยื่อจำนวนมากที่แห่กันมาซื้อแค่หน่อละ 1,000 บาทเหยื่อหวังเอาไปเลี้ยงให้สวยงามแล้วขายต่อในราคานับล้าน A และ B ขายหน่อกล้วยด่างหลายสาขาหลายท้องที่หลายจังหวัดได้ 200,000 หน่อรวมเป็นเงิน200ล้านบาทถ้วนหักต้นทุนหน่อละ10บาทได้กำไรเท่าไหร่คิดดูกันเอาเอง10ล้านบาทแรกเป็นแค่เหยื่อปลอมยืมมาวันเดียวเอามาล่อคืนไปแล้วหน่อกล้วยด่างก็แอบเพาะเลี้ยงไว้แล้ว ระวังแชร์ลูกโซ่การหลอกล่อทางการตลาดที่ไม่ผิดกฎหมายความโลภทำให้คนขาดสติและขาดเหตุผลขาดสติทำให้เสียเงินเสียเวลา